ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับ Rest House Garage นะครับ ตอนมืดๆนะครับ อยู่กับ Toyota Alphard นะครับ ติดแก๊ส AG Bluebox นะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้ ครับผมตอนนี้ ติดตั้งชุดแก๊ส AG Bluebox นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ฝนตกพอดีเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็เช็คค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปเติมแก๊สแล้วก็จูนนะครับ ชุดนี้ก็คือทางพี่โอนะครับ วงเจริญเซอร์วิสก็ได้ติดตั้งชุดหน้ากับเดินท่อด้านล่างนะครับ อ่าส่วนถังนะครับ เจ้าของรถเขาเป็นคนหามาให้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเก็บสายนะครับ เช็คความเรียบร้อยอยู่ เตรียมจูนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ทำการออกมาวิ่งถนนนะครับ วิ่งจริงใช้งานจริงนะครับ อัตราเร่งก็หลังจากที่วิ่งรอบแรกก่อนแล้วก็มาปรับจูนนะครับ แล้วก็วิ่งรอบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้ทุกย่านนะครับ ทั้งรอบต่ำรอบต้นนะครับ ก็ออกตัวดีนะครับ ครับช่วงลอยตัวก็ดีนะครับ ตัดต่อแก๊สเนียนหมดทุกอย่างนะครับ ครับผมที่หลังจากที่วิ่งไปจูนมาเมื่อกี้นะครับ ก็ตอนนี้จบแล้วนะครับ มาจอด เดี๋ยวดูความเรียบร้อยอีกทีครับ แล้วก็ส่งงานได้แล้วครับผมเรียบร้อย ไม่มีรอยรั่วซึม ไม่มีรอยรั่วแก๊สไม่มีปกติ จบครับผม ส่งงานได้